สวัสดีค่ะ ดิฉันวารีวาไรตี้ผู้สื่อข่าวสาวสวยที่สุดจากช่องวาไรตี้คนดังค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน วาราไวรัล ผู้สื่อข่าวที่สวยกว่าคุณวารีวาไรตี้ จากช่องวาไรตี้คนดังเช่นกันค่ะ
ค่ะ
ชีวิตดร.มัลลิกาเริ่มต้นตอนประมาณ4 ทุ่มนะคะใครสะดวกอยู่ใครสะดวกหลับหลับนะคะอย่ามาทดท้ออย่ามาสั่งดร.มัลลิกาให้พูดนั่นพูดนี่เพราะดร.มัลลิกาเป็นคนที่สงบเสงี่ยมเจียมตัวแล้วก็เรียบร้อยเราจะไม่พูดอะไรนะคะเราจะไม่พูดอะไรจนกว่านะคะเราจะไม่พูดอะไรจนกว่ามันจะบรรลัยโอเคนะคะตามนั้นเพราะว่าสิ่งที่ดร.มัลลิกาพูดและก็ติติงและก็เตือนมาโดยตลอดนั้นตลอดระยะเวลาประมาณ9 ปีตลอดระยะเวลาประมาณสัก9 เดือน7 เดือน7 เดือน8 เดือน9 เดือน10 เดือนกูเตือนมาตั้งแต่เดือนแรกหลังจากเดือนที่2กูก็เตือนอีกเดือนที่3กูเตือนเดือนที่4เตือนเดือนที่5เตือนเดือนที่6แม่งเริ่มทำเจงบงเดือนที่7กูก็เตือนอีกเดือนที่8แม่งเริ่มจองหองเริ่มพยองขนจากนั้นเดือนที่9แม่งเจงบงเดือนที่10แม่งออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะคือเตือนมาตลอดแล้วนะคะเป็นคนที่นะคะเห็นแก่ประโยชน์ของชาติของบ้านของเมืองซึ่งเตือนมาตลอดเลยนะคะเตือนมาตลอดเลยนะคะดร.มัลลิกาได้เตือนมาตลอดแล้วนะคะไม่ใช่ว่าไม่หวังดีนะคะดร.มัลลิกาหวังดีต่อคุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีกูหวังดีต่อประเทศกูเนี่ยแหละกูก็เลยเตือน และขณะเดียวกันล่าสุดกูก็เตือนอีกเตือนว่าหลังจากดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเขาให้หยุดปฏิบัติหน้าที่มึงก็หยุดปฏิบัติหน้าที่มึงไม่ใช่มาทำเกินหน้าที่อีนี่แหมตลอดเลย แม่งกูต้องโดนบล็อกอีกนะมึงพูดออกมาเดี๋ยวกูก็โดนบล็อกเหมือนเมื่อวานกูก็โดนบล็อกเพราะมึงนั่นแหละเขาให้หยุดปฏิบัติหน้าที่มึงก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปอย่าเสือก อีนี่ตลอดเสือกตลอดแหลนตลอดแหลนตลอดคือแหม่ จริงๆเลยว่ะเฮ้ย สวัสดีทุกที่นะคะสวัสดีทุกที่สวัสดีทุกที่เลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกที่สวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตรายงานตัวต่อท่านรัฐมนตรีเลยนะคะรายงานตัวค่ะ ในฐานะดิฉันอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะเฮียเจอกันอีกแล้วค่ะเจ๊จ๋าเจอกันอีกแล้วจ้ะเจ๊ อะไรนะมอลลี่พอดีกูเคยเป็นอดีตเลขานุการรัฐมนตรีวัฒนธรรมค่ะกระทรวงอะไรนะวัฒนธรรมค่ะใช่ค่ะกระทรวงปิ่นเกล้าอะค่ะใช่ พอดีดร.มัลลิกาขออนุญาตคารวะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในฐานะที่เป็นอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมสมัยรัฐบาลนายกอภิสิทธิ์นะคะดิฉันเองค่ะกูเองค่ะสวัสดีค่ะเพราะฉะนั้นแปลว่ามึงกับกูเจอกันอีกแล้วแปลว่ามึงกับกูเจอกันอีกแล้วค่ะมึงกับกูเจอกันอีกแล้วค่ะมึงกับกูเจอกันอีกแล้วสวัสดีค่ะ มึงกับกูเจอกันอีกแล้วค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับนะคะมึงกับกูเจอกันอีกแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ค่ะ สวัสดีนะคะมึงกับกูเจอกันอีกแล้วค่ะ ตามนั้นนะคะตามนั้นเลยนะคะ <laughs> แล้วมึงไม่รู้เหรอว่ากูเป็นเลขานุการรัฐมนตรีวัฒนธรรมมาก่อนชิบหายละมึง มึงศึกษาประวัติหน่อยสิ มึงใช่ว่าจะนั่งหลับสับประงกลอกข้อสอบมึงศึกษาประวัตินิดนึงมึงศึกษาประวัตินิดนึงมึงไปกระทรวงไหนก็ไม่พ้นกูค่ะ <laughs> ไปทางไหนก็ไม่พ้นกูจริงๆอีตุ้งติ้งสดิ้งสี ทีนี้ดร.มัลลิกานะคะเป็นอดีตเลขานุการรัฐมนตรีวัฒนธรรมสมัยที่ท่านมุ้ยทำหนังนเรศวรในตอนสุดท้ายนะคะและนั่นแหละค่ะสมัยที่นะคะดร.มัลลิกาเป็นเลขานุการรัฐมนตรีวัฒนธรรมสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรัฐมนตรีชื่อธีระสลักเพชรค่ะมึงลืมไปแล้วใช่ไหมคะตอนนั้นมึงยังขาสั้นคอซองยังเที่ยวผับฟาราเบล่าผับผับผับอยู่เลยนะคะยังไม่ได้ผัวนะคะตอนนั้นน่ะหลายคนเขาก็เลยสงสัยกันนะคะพระท่านขาว่าท่านเนี่ยนะคะอุตส่าห์ลดตำแหน่งลดตัวลดชั้นลดชั้นบรรณะนะคะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะพระท่านเนี่ยจะทำอะไรนะคะในการเกี่ยวกับนะคะเพราะว่าวัฒนธรรมดูแลอะไรบ้างหนึ่งส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์อันนี้ก็จริงเป็นแค่1/3เพราะว่าที่เหลือก็จะมีกระทรวงอื่นอีกเกี่ยวข้องอันที่สองก็คือกรมการศาสนาพระท่านอยู่ในร่องในรูอยู่ในกรมการศาสนาอย่างไรบ้างอันที่สามก็คือกรมศิลปากรกรมศิลปากรเนี่ยขึ้นทะเบียนนะคะสิ่งที่เป็นมรดกของชาติไม่ว่าจะเป็นปราสาท3ปราสาท4ปราสาทและทุกๆคนเป็นร้อยร้อยปราสาททั่วประเทศเนี่ยนะขึ้นทะเบียนหมดเลยนะคะหลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะท่านเป็นนั่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ยตกลงจะดันซอฟต์พาวเวอร์หรือตกลงจะไปดันปราสาทให้กับอีคาแมอีกรอบหนึ่งและตอนนี้นะคะขอต้อนรับนะคะคณะรัฐมนตรีตุ้งติ้งสดิ้งสีสองค่ะ ขอเชิญค่ะประเทศชาติของเรายังชิบหายไม่พอขอต้อนรับตุ้งติ้งสดิ้งสีสองค่ะ ค่ะนะคะประเทศชาติบ้านเมืองของเรานั้นนะคะต้องระวังอย่างยิ่งเลยค่ะระวังเรื่องเกี่ยวกับการที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนระวังวัตถุโบราณว่าอีเนี่ยจะเอาไปประทานให้กับอีฮุนซินหุนทั้งหมดเลยอะค่ะก็ขนาดเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีมึงยังไม่สามารถที่จะไว้ใจได้คุณสมบัติแบบนี้จะไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอื่นได้อย่างไรกันยิ่งกระทรวงวัฒนธรรมหลายคนก็ห่วงว่าห่วงนายกรัฐมนตรีจะทำงานไม่ได้กูห่วงวัตถุโบราณที่นายกรัฐมนตรีแม่งจะเซ็นมอบให้กับใครไม่รู้เนี่ยเซ
ทันทุกสถานการณ์ จัดเต็มทุกความจริง กับวาไรตี้คนดัง ช่องข่าวออนไลน์ยุคใหม่ ที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับสองนักข่าวฝาแฝดสุดสวย วารีและวารา เสิร์ฟทุกข่าวฮอต พร้อมรสชาติข่าวแบบไม่ซ้ำใคร